นี่เดี๋ยว
เธอไม่ได้ชื่อวีวีเนี่ย
ทำไมต้องแปลงชื่อทำไมต้องแปลงชื่อ
กาแฟ
สวัสดีค่ะ วีวีสุภชัยโกศลเย็นค่ะนะคะเจ้าของเงาเสียงบัวผันทางโส นะคะจากรายการกิ๊กดู๋3 สมัยแล้วนะคะ
ไม่เปลี่ยนชื่อล่ะ
ทำไมเปลี่ยนชื่อ
ผมเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะสับสนระหว่างกอฟฟี่กับวีวีผมเรียกตรงๆเลยนายสุภชัยนายสุภชัย
ป๋าแค่นี้ป๋ายังจำหนูได้อีกเหรอ
วีวี
หนูเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนชื่อทำไมอ่ะ
ทำไมเปลี่ยนชื่อเป็นวีวีเพราะอะไรลูก
เปลี่ยนเป็นวีวีเนี่ยเพราะว่าเป็นชื่อจริงของหนูเองที่พ่อแม่ตั้งให้
วีวีเหรอ
ค่ะ
มึงชื่อทวีใช่ไหม
ไม่ก็วีระชัยอ่ะ
วีวี
จริงๆมีแต่วีชื่อเดียวไอวีนี่มาเติมใส่ให้เข้ากับใบหน้า
อ๋อมันวีวีวี
วีวีให้มันดูน่ารักแอปเบล
นี่คือแชมป์ของเงาเสียงคุณบัวผันทางโส
ค่ะ
เชิญค่ะ
นี่ไม่บอกเราไม่รู้เนี่ย
ใช่
ค่ะ
โตขึ้นมาได้แล้ว
มาเร็ว
ไม่บอกไม่รู้
ไม่รู้รู้ตอนที่ว่ายย่อเมื่อกี้เต่างอยออกมาเต่างอยออกมา
สวัสดีค่ะ ชื่อพิกกี้นะคะ ชื่อจริงนายวิรันหทัยมงคลชัยกาลันค่ะ แล้วก็หนูเคยเป็นแชมป์รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะคะ ตอนปี 2562 แชมป์เงาเสียงจินตลาพูนลาภค่ะ
นี่ใส่วิกไหมหรือว่าอะไร
ใส่วิกค่ะ
ใส่วิกธรรมดาเลยผมเกรียนเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นรองทรงค่ะ
รองทรงเหรอ
ใช่ค่ะเพราะหนูเป็นทหารอยู่ค่ะ
เป็นทหารอยู่เหรอ
โอ้จริงเหรอเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยจริงหรือไม่จริง
ยิงปืน
ไม่ได้เป็นมั้ง
ช่วงยิงปืนนี่ชอบ
ไม่เป็นมั้งอย่างเงี้ย
มายิงปืนครกบัก ตูม ตูม
มาอยากลองไหมคะหนูยิงเก่งนะคะ
มายิงแล้วเดี๋ยวพี่ดู
ทำอะไรดูทางเขาดู
ครับ
ดูทางให้
สึกครับ
อ๋อพี่กิ๊ก
ผมดู
อ๋อต้องดูทางให้
มาเลยมาเลยลูกพี่กี้ไปยิงลูกยิง
ยิงค่ะ
มึงยิงมึงยิงสิกูดูมึงก็ยิงสิ
อ๋อหนูก็หนูจะต้องยิงป่าหนูก็ตั้งท่ารอ
เอาเนี่ยดูทางมาเดี๋ยวพี่ยิงให้ อย่านะกูเอานะ สวยนะสวยนะยืนเทียบกับเมียกูเรื่องนี้นะ
ป๋าแล้วเทียบหนูไม่สวยเหรอ
เอาเนี่ยได้หมดแหละได้หมดได้หมดช่วงนี้ไม่ค่อยว่างวันนี้กรรมการเนี่ยเขามีสองป้ายนี่สวัสดีเขายัง
มีกรรมการด้วยเหรอคะ
มีครับคนนั้น
คะแนนเลยนะ
เอามองไม่เห็นนะครับ
อุ้ยมองไม่เห็นนะคะ
เอาจุดทูบเสียเอาจุดทูบเสียจุดทูบจะบ้าเหรอคนเขานั่งอยู่ตรงนั้น
คุณแม่เหรอคุณแม่สีตางสวัสดี
ทีแรกนึกว่าเป็นเจ๊ไฮ
นี่บัวผันเขาทำผมตรงนี้พี่
อ๋อบัวผันก็ทรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่จินตลาสวยจังเลย
สวยใช่ไหม
เราเจอกันแล้วถ้าแม่ถ่าย
แต่แนะนำเลย
หมอลำออนไลน์
ถ้าหนูจะเล่นย่อขาคราวหลังไม่ต้องใส่กางเกงในนะ เขาจะได้ไม่ต้องเห็นกางเกงใน
ไม่ได้
เพราะมึงเล่นย่อซะเห็นทะลุ
แต่หนูไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะคะแม่
ย่ออีกที
ไม่ได้ใส่ค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะลองย่ออีกที
ไม่ต้องลุกไม่ต้องอย่าเดี๋ยวเขาหลามหกอย่าเดี๋ยวเขาหลามหก
มาเล่นย่อ
อะไรพี่ดูดิหัวเราะไรเหตุผล
ไม่ใช่
อะไร
ฉันขำมีหนูเขาย่อ
หนูเขาย่อใช่ไหม
เขาแบบขายสินค้าเก่งมาก
ใครพี่เห็นหมดเลยเหรอคะหนูไม่ทันตั้งตัว
ไม่เห็น
อีกทีได้ไหมคะ
ไม่ต้อง
หนูไม่ทันรู้มันออกหรือไม่ออก
เรียบร้อย
ไม่ทันตั้งตัว
ไม่ออกดูอยู่พยายามดูอยู่มองไม่เห็นแต่ปะล่ะ
ไม่แต่ว่าปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์เลยค่ะ
แต่ว่าแบบไม่ปล่อยเซอร์
ไม่ได้ใส่หนูปล่อยเซอร์เลยค่ะ
อะไรคะ
ปล่อยเซอร์เป็นแบบไหนคะมัน
ก็เซอร์เรียวอะเซอร์เลยแล้วแต่มึงอะไรอย่างเงี้ย
แบบเซอร์
อิสระเลย ชอบรู้นี่ชอบว่าอย่างเดียว
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน